ในเมื่อบอนสีเขาชอบมีความเปรี้ยวนะคะ เราก็จะมาเพิ่มมะนาวให้กับเขาเลยนะคะ เพื่อเขาจะได้กัดสีสีของเขาก็จะสวยเพิ่มเติมขึ้นมาอีกค่ะ นี่นะคะ สิ่งที่เราเตรียมมานี้นะคะ ก็คือมะนาวค่ะ วิธีการใช้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ มะนาวที่เราเหลือจากในครัวทำอาหารนะคะ หรือเราจะใช้มะนาวแบบทั้งซีกอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นมะนาวที่เราบีบเหลือแล้วนะคะ เราก็จะมาบีบใส่ต้น บอนสีของเราเลยค่ะ บีบเสร็จนะคะ เราก็จะใช้เปลือกวางไว้เลยค่ะ เพื่อเป็นปุ๋ยนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะเพื่อนว่า สิ่งนี้ได้ผลจริงๆค่ะ นี่เลยนะคะ มะนาวที่อยู่ในครัวของเราค่ะ เราจะบีบแล้วเราใช้ไม่หมด เราก็สามารถที่จะเอามาใส่กระถาง บอนสีของเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นมะนาวที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะ เราก็จะเอาสักซีกหนึ่งนะคะ 2ซีกแล้วแต่นะคะ ใส่ไปในกระถางบอนสีของเรานะคะ เพื่อบอนสีของเราจะได้กัดสีแล้วก็จะได้สวยเพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะ หลังจากใส่เสร็จนะคะ เราก็จะรดน้ำตามได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะง่ายๆค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆหลังจากที่เราทำไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราเห็นมัน นี่ค่ะกวนอิมของเรานะคะ บอนสีกวนอิมของเราก็จะใบใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆ วิธีง่ายๆค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ เป็นไงกันบ้างคะคลิปนี้มะนาวกับบอนสีนะคะเขาจะอยู่คู่กันได้นะคะ เพราะว่าบอนสีที่อย่างที่รู้กันอยู่ก็คือเขาก็ชอบความเปรี้ยวนะคะ เราก็แค่แก้ให้ตรงจุดนะคะ เราจะได้ดินมะขาม เสร็จแล้วหน้าดินของเราเราก็สามารถที่จะเอามะนาวที่เราเหลือจากใช้ในครัวนะคะ ของใช้ในครัวเราง่ายๆค่ะ
ใส่กับต้นไม้กระถาง ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือว่าจะเป็นอโกนิมาและไม้ประดับของเราต่างๆได้นะคะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ